ครับหลังจากที่กิจกรรมตอนเช้าเสร็จสิ้นลง เราก็เข้าสู่ช่วงกิจกรรมตอนบ่าย ซึ่งมีการเรียนการสอน ในหลายๆวิชา เช่นวิชาพุทธประวัติ พิธีกรรมทางพุทธศาสนา มารยาทชาวพุทธ เพื่อเรียนรู้บทของพระเจ้า ประวัติของพุทธศาสนา พิธีกรรมทางพุทธศาสนา มารยาทของชาวพุทธ มารยาทของคณะสงฆ์ เป็นต้นต่อไป
เราเป็นชาวพุทธถ้าผู้ชายเราจะเรียกว่าอุบา
บาโซ
เป็นผู้ชายเรียกว่าอุบาสกเป็นผู้หญิงอุบาถ้าเป็น
การครับปฏิบัติตามอะไรครับ
โอวาทสามประการ
โอวาทสามประการของพระพุทธเจ้า
หนึ่งคือ
เนติภาวตังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ครับ
ข้อหนึ่งห้าม
ครับ
ฆ่าไม่ฆ่าฆ่าทำร้ายร่างกาย
ผิด
ข้อสอง
ห้ามขโมย
มารยาทของชาวพุทธครับ
มีอะไรบ้าง
มีศีลห้ากับโอวาทสาม ศีลห้าก็ประกอบไปด้วย ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ ห้าม ห้ามผิดห้ามประพฤติผิดในกามแล้วก็ห้ามโกหกห้ามกินแล้วก็ห้าม กินเหล้าครับ
กินเหล้า
ครับ
แล้วอะไรต่อ
โอวาทสามก็คือหนึ่งทำความดีสองไม่ทำชั่ว สามทำใจให้บริสุทธิ์ครับ
อ๋อมารยาทตรงไหนนี่
ผมจะมาบอกเรื่องวินัยชาวพุทธครับ
โอ้วินัยชาวพุทธ อ่ะลองดูดิวินัยชาวพุทธมีอะไรบ้าง
มีชั่วสิบสี่ประการครับ
โอ้โหชั่วสิบสี่ประการเลย เอาหนึ่ง
ไม่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นครับ
สอง
ไม่ลักทรัพย์ครับ
เอาไปเรื่อย
สามไม่ประพฤติผิดในกามสี่ไม่พูดโกหก ไม่ลำเอียงเพราะชอบ หก ไม่ลำเอียงเพราะชัง เจ็ด ไม่ลำเอียงเพราะกลัว แปด ไม่ลำเอียงเพราะโง่ เก้า ไม่ลำเอียงเพราะ ไม่เสพสุราครับ <laughs> พูดผิดครับ สิบ ไม่เอาแต่ เที่ยวเกินเวลา สิบเอ็ด ไม่จ้องหารายการบันเทิงครับ สิบสอง ไม่เล่นพนัน สิบสาม ไม่มัว พันมั่วสุดชีวิตครับ สิบสี่ ไม่มั่วจมกับความเกียจคร้านครับ
โอ้โห เยี่ยมมากเลยเอา